ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้าของวันพุธนะครับ ก็มาอัปเดต ของทุเรียนต้นที่อยู่ริมบ่อนี้นะครับสูงประมาณ สามเมตรสี่เมตรประมาณนั้นหลังจากที่ผมได้ฉีดนะครับในเรื่องของ อาหาร ทางใบนะครับ ที่ได้กล่าวตั้งแต่คลิปก่อนนะครับว่าบรรยากาศน้ำท่วมน้ำมานะครับน้ำขังระบบรากทุเรียนเนี่ยเขา อาจจะสตันในเรื่องของ อาอากาศนะครับก็คือรับอากาศได้น้อย เนื่องจากว่าฝนตกทีๆนะครับแล้วก็เราจะเห็นว่าใบพวกนี้มันจะเหลืองนะครับโดยเฉพาะใบอ่อนเนี่ยนะครับใบอ่อนเนี่ยมันจะเหลืองยังมองเห็นภาพเหลืองๆอยู่นะครับในลักษณะนี้ รากขาดอากาศดูดอาหารไม่ค่อยได้นะครับ ใบก็ขาดธาตุอาหารด้วยนะครับออกเหลืองๆ ที่เหลืองใบยอดทางนี้ยอดอ่อนนะครับจะเป็นเป็นการขาด ธาตุรองเสริมนะครับที่เป็น พวกธาตุเหล็กธาตุซิงค์สังกะสีแมงกานีสนะครับโดยรวมๆและโมลิบดีนัมทั้งหลายทั้งมวลผมก็เลย ใช้นะครับ เป็นซองนะครับซองละร้อยกว่าบาทนะครับไม่แพงแล้วก็เอามาผสมกับสาหร่ายอะมิโนนะครับแล้วก็ฮิวมิกฟูวิก แล้วก็ยาฆ่าหนอนฆ่าเพลี้ยแมลงแล้วก็บวกอาหารรองเสริมนะครับที่เป็นเม็ดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้เพื่อนสมาชิกดูฉีดมาแล้วสามวันนะครับพอมาดูอาการก็ถือว่าโอเคดีมากเลยครับตอบโจทย์ได้ดีมากเลยนะครับในส่วนนี้ก็เลยอยากจะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ ได้แบ่งปันลองเอาไปฉีดดูนะครับถ้าเห็นยอดใบอ่อนเหลืองๆนะครับพอเหลืองๆก็ดูใบก็ เหมือนกับไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่ไม่หนานะครับก็สามารถฉีดได้เลยเริ่มตั้งแต่ใบหลังใบดาบนะครับหลังใบดาบนะครับมันก็จะ หลังใบดาบนั่นหมายถึงว่าใบดาบมันคลี่กลางมันกลายเป็นใบอ่อนแล้วจึงฉีดจึงจะเหมาะนะครับ เนี่ยมันก็จะช่วยขยายใบด้วยใบหนาใบนุ่มด้วยนะครับอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าถ้าฉีดใบดาบเนี่ยบางทีมันอาจมันมีแมกนีเซียมผสมอยู่ด้วย สี่เปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้นนะครับมันก็จะทำให้ใบเนี่ยเขียวแล้วก็แก่เร็วนะครับแต่ถ้าใบของพวกเราเนี่ยขาดแมกนีเซียมนะครับเป็นกรณีที่ใบใบ ตรงกลางๆนะครับมัน มันเขียวแต่ว่าตรงช่องกลางใบเนี่ยมันไม่ค่อยเขียวเงี้ยหรือมันเป็นใบด่างๆเนี่ยฉีดได้เลยมันก็จะมาสู่เป็นใบเขียวๆแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เนี่ยเนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับนี่ก็เขียวมันวาวดีนะครับหนานุ่มนะครับที่หนานุ่มเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพราะอาหารรองเสริมนะครับหนานุ่มนี่เกิดจากสาหร่ายอะมิโนนะครับส่วนมากจะเป็นอะมิโนนะครับ มันจะทำให้ใบหนาใบนุ่มนะครับอะมิโนแต่ถ้าใบใบไม่เขียวเนี่ยก็ให้เติมในเรื่องของอาหารรองเสริมนะครับ อาหารรองเสริมเนี่ยมันจะทำให้เขียวนะครับ อาหารรองมันก็จะเขียวด้วยแมกนีเซียม และกำมะถันถ้ามีสองอย่างนี้ก็จะทำให้เขียวนะครับเพราะว่าเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งที่เสริมเติม ไนโตรเจนให้สร้างคลอโรฟิลล์สารสีเขียวนะครับพอฉีดไปมันก็จะเขียวประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมใส่ร่วมกันกับสาหร่ายอะมิโนนะครับสาหร่ายอะมิโนใส่พร้อมกันเลยนะครับแล้วก็ยาหนอนแมลงนะครับผมใช้คอฟฟีนาเพอร์นะครับมันใช้ร่วมกัน ทั้งกำจัดในเรื่องของเพลี้ยไฟลายแดง ไรแดงแล้วก็หนอนนะครับประมาณนี้ข้างบนนี้ก่อนหน้านี้มันจะโบโบตัวตรงนี้นะครับเพื่อนสมาชิกพอดีมีต้นมะพร้าวที่ผมตัดลง แรกๆมันมีต้นมะพร้าว พอมีต้นมะพร้าวเสร็จเนี่ย พวกกิ่งพวกนี้เขาเขาไม่ออกนะครับมันไม่ออก พอไม่ออกแล้วมันจะโบยาวเลยครับเพื่อนสมาชิกมันจะโบไม่มีกิ่งนะครับ พอผมตัดได้ประมาณสักปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งมันก็จะออกครบรอบเลยนะครับมันจะสร้างทรงพุ่มของมันโดยอัตโนมัตินะครับมันจะสร้างทรงพุ่มของของเขาโดยอัตโนมัตินะครับใบขนาดนี้ผมก็พอใจแล้วนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใหญ่เท่าฝ่ามือเหมือน เซียนทุเรียนเขาทำนะครับ เนี่ยประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนี่ ประมาณนี้ก็ถือว่ายอดใช้ได้อยู่ นะครับในเรื่องของการ ให้อาหารทางใบเพราะว่าแรกๆเนี่ยมันเป็นขาดธาตุซิงค์ด้วยนี่ครับ ธาตุรองเสริมมันขาดครับขาดทั้งธาตุเหล็กธาตุ ทองแดงสังกะสีแมงกานีสมันก็ขาดนะครับก็เลยใบด่างๆหยักๆนะครับแบบนี้แหละเล็กๆอย่างนี้แหละแล้วก็ใบไม่ค่อยเขียวพอฉีดไป แมกนีเซียมเนี่ยค่อนข้างทำทำทำงานทำหน้าที่ได้ดีครับฉีดใส่ปุ๊บเขียวเลยนะครับขณะก่อนหน้านี้มันจะออกเหลืองๆนะมันเขียวแต่ว่าใบไม่ขยายนะครับเพราะมันขาด ธาตุของซิงค์ไปด้วยนะครับ ซิงค์เนี่ยส่วนมากมันจะแก้ไม่ค่อยได้นะครับมันก็จะรอรอบใบใหม่มันจะไม่ขาดนะครับเนี่ยใบประมาณนี้ก็เห็นก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ใบก็เท่ากับความยาวเท่ากับฝ่ามือหนึ่งนะครับ ความกว้างนี้ก็ประมาณสองสามนิ้วสองนิ้วสองนิ้วครึ่งนะครับ เกือบสามนิ้วนะครับประมาณนี้แหละความกว้างของใบก็ถือว่าโอเคแต่ชอบตรงที่จับดูแล้วมันนิ่มนะครับมันนิ่มมันหนานะครับแล้วก็มันวาว โดยภาพรวมจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า ฉีดยา อาหารทางใบให้ถูกใจทุเรียนได้ดีพอสมควรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือให้เพื่อนสมาชิกถอนนะครับหรือถอนหรือจะตัดก็แล้วแต่เพื่อนสมาชิกนะครับแต่ของผมถอน นะครับผมตัดไม่ได้มันมีกิ่งมงกิ่งไม้บางทีเอาเครื่องตัดหญ้าไปมันจะโดนกิ่งไม้มันจะกระเด็นเข้าตาเอาก็ต้องถอนนะครับเนี่ยผมก็ถอนประจำนะครับเพราะว่ามันเป็นหญ้าแบบ คือคือไม่ใช่หญ้ากอนะครับเป็นหญ้าแบบที่มันรากมันไม่ใหญ่มากนักนะครับก็ไม่กระทบกระเทือนอะไรมากนักในส่วนนี้ยังขาดแมกนีเซียมอยู่ใบนี้ครับ นี่ขาดแมกนีเซียมนะครับเนี่ยผมก็ฉีดอาศัยประมาณนี้แหละนะครับ ฉีดแมกนีเซียม สิ่งที่จะต้องดูแลเพื่อนสมาชิกดูแลดูแลผิวนะครับผิวดูแลสังเกตว่ามีเชื้อราไหมถ้ามันมีเชื้อราเนี่ยมันจะเริ่มมีแล้วนี่นี่นี่ผมเห็นแล้ว เนี่ยมันเริ่มมีเชื้อราเนี่ยเพื่อนสมาชิกปลายนิ้วนะครับเนี่ย มันจะออกเป็นด่างๆนะเป็นขุยๆนะครับนี่นี่อีกอันนึงนะครับเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องฉีดนะครับฉีดยา นะครับเดี๋ยวดูก่อนสันเนี่ยมันมันมักเป็นตามสันครับ เป็นตามสันนี่ครับต้องดูดีๆนะครับถ้าเป็นเชื้อราปุ๊บมันจะ ซึมเข้าไปมันจะกิน เขาเรียกว่ามันกินน้ำเลี้ยงนะครับที่เปลือกนะครับพอพอหลังจากนั้นก็จะทำให้มันแห้งนะครับพวก เปลือกต่างๆแล้วก็ซึมผ่านเข้าไปในเนื้อเยื่อนะครับ ลงเนื้อเยื่อก็เข้าไปในท่อน้ำท่ออาหารนะครับเพราะท่ออาหารมันก็จะมีพวกโปรตีนมีอะไรต่างๆมันก็จะไปกินเรื่อยๆแล้วก็ทำให้ผิวแห้งแล้วสุดท้ายก็ น้ำและอาหารมันก็ส่งไปตามกิ่งก้านไม่ได้นะครับส่งไปตามกิ่งก้านไม่ได้สุดท้ายยอดและใบพวกนี้มันจะทิ้งนะครับทิ้งยอดทิ้งใบก็จะเป็นหางปลาทูนะครับจะเป็น หางปลาทูก็คือมันจะเป็นก้านธูปนะครับแล้วกิ่งก็จะสลัดกิ่งนะครับนานๆไปก็สลัดกิ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับข้างบนก็มีสลัดกิ่งนะครับ เล็กๆนะครับ ก็ให้ดูแลในเรื่องของเชื้อราครับสำคัญที่สุดในเรื่องของทุเรียนขาดน้ำทุเรียนขาดปุ๋ยทุเรียนขาดอาหารทางใบสาหร่ายอะมิโนพวกนี้เราสามารถเติมได้ครับหรือหนอนแมลงอันนี้ไม่สำคัญนะครับไม่สำคัญนะครับสำคัญที่สุดก็คือรักษาค่า พี เอช ของดินแล้วก็เชื้อราแค่นั้นแหละนะครับสองอย่างหลักๆในการปลูกทุเรียนที่เหลือก็ไม่เท่าไหร่นะครับสามารถแก้ไขได้นะครับสามารถแก้ไขได้ดังใจที่เราต้องการนะครับสำหรับเช้านี้ก็คงจะฝากกับเพื่อนสมาชิกประมาณเท่านี้เดี๋ยวมีเวลาเย็นๆเดี๋ยวผมจะมาตัดต้นกล้วยพวกนี้ออกมันบังแสงนะครับบังแสงไม่ดีนะครับมันจะทำให้พวกนี้ มันมันมันสูงชะลูดนะครับมันจะไม่อวบนะครับพวกกิ่งไม่อวบมันจะสูงชะลูดอันนี้ก็สูงถือว่าสูงชะลูดนะครับเกือบสี่เมตรนะครับเพราะว่ามันเจอมะพร้าวคุมก่อนหน้านี้มันเจอมะพร้าวคุมนะครับก็คงจะเป็นประมาณเท่านี้นะครับ ก็ที่จะมาแชร์แล้วก็อัปเดตในเรื่องของหลังจากการฉีดสารอันนี้ก็ยัง ยังยังมีเหลืองๆอยู่นะครับนี่ยังเหลืองนิดหน่อยนะครับถ้าเงี้ยขาดถ้าฉีดอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยห่างสิบวันสิบห้าวันฉีดครั้งหนึ่งนะครับก็น่าจะโอเคตัวนี้ก็จะหายไปในพวกเหลืองๆบางบางใบก็ยังพอโดนแสงก็ยังมองเห็นจางๆอยู่นะครับเนี่ยเลือนๆจางๆอยู่นะครับก็ยังเขียวไม่ดีนักนะครับเพราะผมใส่นิดเดียวครับหนึ่งช้อนชาเองกับน้ำยี่สิบลิตรนะครับแต่เขาให้ใส่เป็นช้อนโต๊ะนะครับแต่ผมแรกๆผมลองดูผมกลัวว่าใบมันจะ ออกกระด้างหรือว่าใบมันจะแพ้ยาเพราะผม ผสมยาทั้ง สามสี่ อย่างนะครับ ก็กลัวว่ามันจะเป็นแบบเข้มข้นเกินไป ก็ลองใส่น้อยๆ แล้วก็อาศัยฉีดบ่อยๆเอานะครับ ประมาณสักอาทิตย์หรือ สิบ วันประมาณนั้นสิบ วันนะครับ ถ้าอาทิตย์หนึ่งอาจจะถี่ไปนะครับ ก็จะประมาณสัก สิบ วัน สิบห้า วันฉีดครั้งหนึ่งนะครับ ก็ค่อยๆเสริมเติมให้เขา เพราะเขาต้องการจำนวนน้อยนะครับ อาหารทางใบโดยเฉพาะอาหารรองเสริมเนี่ยเขาหรือเขาเรียกว่าพวกจุลธาตุนะครับ เขาต้องการน้อยแต่ขาดไม่ได้นะครับ ถ้าใบเหลืองนี่ถือว่าขาดแล้วนะครับ หรือใบมีปัญหาเนี่ยใบบิดใบงอนะครับใบบิดใบงอประมาณนี้ถือว่าขาดแล้วนะครับ ถือว่าขาดแล้วนะครับทางนี้ถ้าสังเคราะห์แสงไม่ได้ก็เด็ดทิ้งไปนะครับเพราะมีใบอื่นที่ที่มันสมบูรณ์อยู่นะครับ มันก็กลายเป็นแย่งอาหารนะครับ ทุเรียนหลักการก็คือพอให้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทางใบทางดิน แต่ถ้าใบแรกๆเล็ก ๆ อย่างเงี้ย พอต่อมามัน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 ข้อมันกว้างยาว แล้วมันใบใหญ่ๆเงี้ยถือว่าผ่านถือว่า ทำถูกทางนะครับ อาหารถูกใจก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ แนะนำให้กับเพื่อนสมาชิกเพื่อดูแลทุเรียนของท่านจากการสังเกตใบหัวใจคือใบนะครับ หัวใจทุเรียนคือใบ มันจะออกสีหน้าท่าทางผ่านทางใบ ก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ